เพื่อนๆจ้า เดี๋ยวมื้อนี้โบสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแจ่วปิ้งจีนไว้อันกินเนาะสิเก็บไว้เป็นปีก็ได้เด้อสูตรนี้เด้อ
ส่วนประกอบหลักมีดังนี้ หมักเผ็ดผง ผงยี่หร่า พริกไทยขาว เกลือ และก็เกลือหิมาลัย คันมีก็ใส่บ่มีก็บ่ต้องใส่ และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือหมักแคนหมักแคนนี่โบสิเลือกใส่เป็นหมักแคนลาวกับหมักแคนจีนเนาะใส่รวมกันมันจังสิหอม ก่อนอื่นเลยมาตำหมักแคนหมักแคนนี่เฮาซื้อมาคั่วแล้วตำเอาเด้อมันจังสิหอม มาเริ่มปรุงกันเลย ใส่หมักเผ็ดหมักแคนพริกไทย ใส่หลายๆรสเป็นยาระบาย เกลือ เกลือหิมาลัย แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผงยี่หร่าลงไป ผงยี่หร่านี่ใส่หลายๆรสก็ได้หอม ใส่น้ำมันงา แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยน้ำแจ่วปิ้งจีนบ่ว่าท่านสิปิ้งสิย่างอิหยังท่านก็สามารถเอาไปทาใส่ได้เลย แล้วก็เอาไปยำแล้วก็อันหมักงาโหยใส่แซ่บบัดนั้นน่ะมักก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อ
คัน